ความเชื่อผิดๆในการที่ทำธุรกิจเนาะคือคนส่วนใหญ่อย่างเงี้ยอยากจะทำธุรกิจหนึ่งคือต้องมีเงินทุนเยอะ
อืมอืม
ถ้าเผื่อพ่อไม่ได้รวยเนี่ยต้องกู้เงินแบงก์อ่ะบางคนบอกว่านอกจากจะต้องเอ่อลงทุนเยอะไม่พอต้องทำงานหนักคืออย่างอย่างของหนิงเองนะคะอาจารย์เอ่อตอนที่หนิงทำธุรกิจแรกๆเนี่ยเราก็ทำตามคนอื่นเนี่ยแหละว่าเอ้ยมันต้องทำงานหนักต้องทำงานแบบห้าทุ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองยังอยู่ออฟฟิศคนเดียวเพราะว่าลูกน้องกลับบ้านไปนอนตั้งแต่ทุ่มหนึ่งถ้าเผื่อคุณยังคิดอย่างนี้อยู่หนิงเข้าใจนะเพราะว่าหนิงเคยเป็นมาก่อน
อืม อืม
ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์หนิงก็เอ่อต้องแบบเหมือนวิ่งหาลูกค้าเหมือน present ลูกค้าต้องคอย present งานทำงานดึกงานหนักใช่ไหมแต่พอตั้งแต่มาเรียนกับอาจารย์แล้วก็รู้วิธีการใช้พลังจิตเพื่อมาผสมผสานกับการที่เราทำธุรกิจอยู่นะ
อืม อืม
คือมันหนึ่งคือชีวิตสบายขึ้นเยอะสองคือเดี๋ยวนี้ทุกวันนี้ไม่เข้าออฟฟิศนะลูกน้อง
อืม
<laughs> ลูกน้องไม่ต้องตาม <laughs> ลูกน้องคือตามตัวไม่ได้เลยก็ไม่เข้าออฟฟิศแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยได้ทำงานเหมือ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 นอาจารย์
อาจารย์
เลียนแบบเลียนแบบ
ดีแล้ว
ใช่
พอเราไม่ทำงานเงินยิ่งเยอะขึ้นแปลกที่เองเลย
ใช่เสร็จแล้วก็คือเงินก็เยอะขึ้นทั้งลูกค้าใหม่ทั้งลูกค้าเก่าทั้งลูกค้าเก่าเอางานใหม่มาให้คือเรียกว่ามากันแบบปึกปับปึกปับแล้วก็หนิงก็มีเปิดคอร์สด้วยอาจารย์สอนให้เปิดคอร์สออนไลน์หนิงก็เปิดคอร์สออนไลน์เลย
ใช่ อืม อืม โอ้โห
ขายอีบุ๊กทำคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่าปั้นมือใหม่เป็น digital agency ให้รวย
อืม
มีคนมาแบบเพียบ